บันทึกจากชีวิตของพลทหารธนพัฒน์ เสียงระเบิดดังกึกก้องในพงไพร โลกทั้งใบของพลทหารธนพัฒน์ กลายเป็นภาพสโลว์โมชั่น เสียงหวีดร้องของเพื่อนทหาร ลางเลือนหายไป เหลือเพียงเสียงลมหายใจของตนเอง และกลิ่นคาวเลือดที่ตีขึ้นมาปะทะจมูก เขารู้สึกตัวทันที ขาซ้าย ไม่มีอีกแล้ว ชีวิตในค่ายทหารชายแดนที่เคยลำบาก กลับกลายเป็นอดีตที่เขาโหยหา เพราะวันนี้ เขาไม่ได้กลับเข้าแถว แต่ต้องนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงโรงพยาบาลทหาร ขยับตัวแทบไม่ได้ ท่ามกลางความเงียบที่น่ากลัว วันแรกที่ฟื้นขึ้นมา เขาถามกับตัวเองซ้ำๆ ทำไมต้องเป็นกู กูจะใช้ชีวิตยังไงต่อ แต่ในความโชคร้ายนั้น ก็มีแสงเล็กๆที่ลอดเข้ามาในใจ จากเพื่อนร่วมรบที่เดินทางมาเยี่ยม จากแม่ที่เดินทางไกลมาจากบ้านสวน จากผู้บังคับบัญชาที่จับมือแน่นพร้อมน้ำตา และโดยเฉพาะ พระอาจารย์รูปหนึ่ง ที่มาพร้อมหนังสือบางเล่ม โยม บางที การหยุดเดิน อาจทำให้เรา ได้เดินทางภายใน ไกลยิ่งกว่าที่เคยไปไหนมา ธนพัฒน์นั่งนิ่ง ฟังเงียบๆขณะที่พระอาจารย์วางหนังสือเล่มเล็กๆชื่อว่า หลวงปู่ดูล ทางสายเอก วางไว้ให้บนโต๊ะข้างเตียง คืนนั้น เขานอนไม่หลับ เสียงของกับระเบิด ยังดังก้องในหัว แต่แล้ว เขาก็เปิดหนังสือเล่มนั้น อ่านช้าๆทีละบรรทัด ประโยคหนึ่งกระแทกใจ จิตที่สงบ จะเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป วันแล้ววันเล่า พลทหารหนุ่มเริ่มหายใจลึกขึ้น อ่านหนังสือธรรมะก่อนนอนทุกคืน เขาเริ่มสังเกตจิตตัวเอง สังเกตความเจ็บปวด ร่างกายโดยไม่ผลักไส เรียนรู้ที่จะไม่โกรธ ไม่โทษ ไม่หงุดหงิด เมื่อมีคนมาดูแลไม่ตรงใจ เตียงโรงพยาบาลจึงกลายเป็น ที่นั่งภาวนาโดยไม่รู้ตัว หลายเดือนผ่านไป